เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินใหม่ในจังหวัดแพร่ แอบตามรอยพี่แอนเข้ามา ธรรมชาติสุดสวย วิวเขาสุดงาม และขึ้นมาด้วยรถ buggy สุดเท่กับพี่คนนี้เลยครับ พี่โจ้บ้าเที่ยว พี่เขาตั้งใจสร้างรถคันนี้ไว้ขับเล่นกับเพื่อน และขับเที่ยวในวันหยุดเลยมีรถแค่คันเดียว ใครจะมาให้โทรจองล่วงหน้า ค่าบริการชั่วโมงละ 1,500 บาท ราคาเนี้ยพี่โจแกขับให้เอง รวมพาเที่ยวถ่ายรูป แวะจุดเช็คอิน พร้อมทำทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> นั่งได้สูงสุดไม่เกิน 3 คน ระหว่างทางวิวดีบรรยากาศสวย นั่งกันแบบชิลๆแป๊บเดียวก็ถึงยอดแล้ว และเนี่ยคือจุดสูงสุดของจังหวัดแพร่ภูทับฟ้า มีเสียค่าเข้าคนละ 30 บาท จ่ายเถอะเพราะวิวที่ได้แพงกว่านั้นเยอะ นุมาช่วงปลายเดือนกันยายน ปลายฝนต้นหนาว ได้เห็นวิวภูเขาแบบเขียวๆฉ่ำๆยิ่งถ้ามาตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ จะได้เห็นเป็นทะเลหมอกอย่างสวย ระหว่างทางเจอฝนตกหนักและนุกกลัวซะที่ไหน พี่โจแกเตรียมเสื้อกันฝน และแว่นตากันลมให้พร้อม ลุยกันต่อ สภาพตอนลงจากเขาเหมือนผู้ประสบภัย <laughs> อย่างมันและถือเป็นประสบการณ์ที่ดี ใครอยากสนุกแบบเนี้ยเดี๋ยวนุทิ้ง contact ไว้ให้ วันนี้นุและเพจใช้แต่เงินต้องขอตัวไปเดินทางต่อ สวัสดีครับ